วันนี้มาทำเมนูง่ายๆทานกันดีกว่าค่ะ ผัดมาม่ายากิโซบะเส้นเหนียวนุ่มหอมซอสอร่อย เริ่มแรกเลยตั้งกระทะพอน้ำเดือดนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปต้ม ต้มสัก 3 นาทีตักขึ้นสะเด็ดน้ำไว้ก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมสับ ผัดให้กระเทียมหอมค่ะ ใส่สันคอหมู ผัดให้หมูกับกระเทียมเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ รอให้ไข่ไก่เซตตัวนะคะ พอเซตตัวแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับหมูค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่ซอสยากิโซบะสำเร็จรูปลงไป ผัดคลุกเคล้าให้ซอสเคลือบกับเส้นบะหมี่นะคะ ขอเพิ่มความหวานอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำตามด้วยแครอทแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนผักสุกเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมหั่นเป็นท่อนไอผัดมาม่ายากิโซบะพร้อมทาน เป็นเมนูที่ทำง่ายเส้นเหนียวนุ่มหอมอร่อย ลองนำเมนูนี้ไปทำตามกันดูนะคะ